สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำซ่อมปั๊มมิตซูบิชิ ถังเหลือง นิยมใช้กันมากนะปัจจุบัน อาการมัน ปั๊มทำงานตลอดไม่มีหยุด ไม่ตัดเลยสักแยะ น้ำก็ไม่แรง โอเคครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการซ่อมกันครับว่าจะยากแค่ไหน ปั๊มมิตซูบิชิ ระบบอัดอากาศในขณะเครื่องทำงานตลอดเวลา เปิดน้ำปั๊มทำงานตลอดเวลา อย่างแรกเริ่มปิดไฟ ปิดน้ำเข้าปั๊ม เปิดก๊อกที่ใกล้ปั๊มน้ำเพื่อลดแรงดันน้ำในปั๊ม เปิดฝาครอบปั๊มน้ำออก เปิดฝาช่องระบายน้ำออกเพื่อเริ่มต้นรีเซ็ตให้กลับไปเป็นค่า จากโรงงานปล่อยน้ำออกให้หมด เปิดฝาช่องเติมน้ำและช่องเช็ควาล์วที่อยู่ด้านบน ถ้าเป็นระบบแทงน้ำบนดินต้องมีสปริงตัวนี้ แต่ถ้าเป็นระบบแทงน้ำใต้ดินหรือดูดน้ำจากบ่อจะต้องไม่มีสปริงตัวนี้ ตรวจดูเช็ควาล์วว่ามีความเสียหายแตกหักหรือผิดรูปหรือไม่ ถ้าไม่มีให้ใส่กลับที่เดิมให้ตรงตำแหน่งไม่เอียง แล้วใส่สปริงกลับเข้าที่ แล้วปิดฝาทั้งสองช่องให้แน่น แล้วปิดฝาช่องระบายน้ำ เสร็จสิ้นการรีเซ็ตระบบแล้วเปิดน้ำเข้าปั๊ม เปิดไฟปั๊มน้ำ ถ้าทำงานปกติ แสดงว่าสาเหตุมาจากน้ำในแท้งแห้งไม่มีน้ำตอนที่ทำงานอยู่ น้ำแรงขึ้นแต่ปั๊มยังทำงานไม่ตัด กลับไปเริ่มต้นรีเซ็ตอีกครั้ง เมื่อรีเซ็ตมาถึงขั้นตอนเปิดฝาช่องระบายน้ำ น้ำพุ่งออกมาแรงมาก แต่ไม่มีอากาศผสมออกมา ให้ไปดูที่ไดอะแฟรมอัดอากาศ ถอดท่อน้ำออกจากเช็ควาล์ว ถอดท่อน้ำออกจากชุดไดอะแฟรมอัดอากาศ ถอดชุดไดอะแฟรมอัดอากาศออกจากถังแรงดัน ระวังยางโอริงในรูชุดอัดอากาศตกหาย ถอดสกรูยึดทั้ง 6 ตัวออก ค่อยๆ เปิดฝาแล้วเอาสปริงออก ถอดแผ่นไดอะแฟรมออกจะเห็นว่าแผ่นไดอะแฟรมผิดรูป และขาดเป็นรู ผมซื้ออะไหล่แท้จากบริษัทตัวละ 16 บาท นำมาเทียบกันของเก่าผิดรูปไปมาก ประกอบกลับเข้าที่เดิมขันสกรูให้แน่น แล้วนำกลับไปประกอบกลับเข้าที่เดิม ปิดฝาช่องระบายน้ำขันให้แน่น เปิดน้ำเข้าปั๊มแล้วเปิดไฟทดสอบปั๊มน้ำ ปั๊มตัดการทำงานตามปกติ แรงดันน้ำแรงเหมือนเดิม โอเค ตกลงใช้ได้เสียเพราะไดอะแฟรมไม่สามารถอัดอากาศได้เพราะมีรูรั่ว ทดสอบเปิดปิดน้ำอีกครั้ง ปิดน้ำ ปั๊มต้องหยุด ซ่อมไม่ยากไหมฮะ ค่าอะไหล่แค่ 16 บาท ถ้าจ้างผมทำเนี่ย หวานเจี๊ยบเลย ค่าแรงพร้อมอะไหล่ไม่ต่ำกว่า 500 ถึง 1,000 บาท ทำเองได้ทำนะ สะสมเครื่องมือไว้ ทำได้หลายอย่างในบ้าน คุ้มฮะ เศรษฐกิจไม่ดีอย่างเงี้ย ประหยัดได้ประหยัด ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ให้เพื่อนๆรู้นะฮะ โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชมจนจบ สวัสดีครับ